มรดกที่แม่ไม่เคยเขียนไว้ในพินัยกรรม แม่ไม่ได้ทิ้งเงินล้านไว้ให้ ไม่มีที่ดิน ไม่มีรถ ไม่มีสมบัติทองคำ ไม่มีเงินในบัญชีธนาคารให้ลูกได้เปิดดูหลังงานศพ แม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย มีแค่ผ้าถุงเก่าๆ กระเป๋าผ้าขาดๆ กับบ้านไม้โทรมๆที่ฝนตกทีไรน้ำรั่วทุกที แต่รู้ไหมแม่ทิ้งมรดกไว้ให้มากกว่านั้น แค่ไม่ได้เขียนไว้ในพินัยกรรม แม่ทิ้งรอยตีนกาที่ได้จากการอดหลับอดนอนเลี้ยงดูลูก แม่ทิ้งมือที่หยาบกร้านจากการล้างจานตักน้ำหุงข้าวให้ลูกได้อิ่ม แม่ทิ้งคำสอนที่ไม่มีในหนังสือเล่มใด แค่เปลี่ยนชีวิตลูกได้ทั้งชีวิต แม่ทิ้งน้ำตาที่ลูกไม่เคยเห็นตอนที่ต้องแอบไปร้องไห้เพราะไม่อยากให้ลูกกังวล แม่ไม่ได้ทิ้งเงิน แต่ทิ้งชีวิตของตัวเองไว้ให้เรามาโดยตลอด แต่สุดท้ายพอแม่ล้มป่วยลูกบางคนกลับเริ่มนับค่าใช้จ่าย เริ่มเถียงกันว่าใครจะดูใครจะจ่าย เริ่มรอแค่คำว่าแม่จะตายเมื่อไหร่เพื่อจะได้แบ่งบ้านหลังเก่าๆกันสักที บางคนไม่เคยดูแลแม่เลยสักวัน แต่พอแม่ตายกลับร้องไห้เสียงดังที่สุดในงานเลย ทั้งที่ตอนแม่ยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยแม้ที่จะกอด ไม่เคยมาหา นี่หรือลูก นี่หรือมรดกที่ลูกสมควรได้รับ เพราะมรดกที่มีค่าที่สุด แม่ได้ให้ไปหมดแล้ว ให้ด้วยใจ ให้ด้วยร่างกาย ให้ด้วยชีวิต โดยไม่ต้องเขียนลงกระดาษแม้แต่คำเดียว อย่ารอให้แม่ตายแล้วค่อยรู้ว่ามรดกที่มีค่าที่สุด มันไม่ได้อยู่ในพินัยกรรม แต่มันอยู่ที่วันที่เรายังมีแม่ให้รักนะคะ